สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของกิ่งฟ้าพยากรณ์ กิ่งฟ้า สองสี่หกห้า อาจารย์กิ่งฟ้าหรืออาจารย์ตองนั่นเองนะคะ ก็เป็นการทำนายดวงนะคะ ประจำทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งคลิปอันนี้ก็จะเป็นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเช่นเคยค่ะ ก็กิ่งฟ้าก็จะทำนายไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพรวมถึงวิธีการทำบุญนะคะ แล้วก็บทสวดมนต์ในการสอดแทรกนะคะ เข้าไปในการทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าก็จะมีกิมมิคเป็นของตัวเองก็คือการทำนายจากไพ่นะคะ ต่างสำรับนะคะทุกท่านอาจจะเห็น สำรับอื่นๆสำรับแตกต่างกันบ้างในแต่ละเดือนนะคะ หรือแต่ละสัปดาห์นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการสอดแทรกเรื่องการทำบุญนะคะ บทสวดมนต์ต่างๆนะคะ ในจังหวะของดวงของท่านนั้นๆนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าก็จะทำนายเป็นทั้งหมด สิบสอง ราศีนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าจะแยกให้ตั้งแต่ราศีมังกรยันธนูนะคะ แต่ก่อนที่กิ่งฟ้าจะเริ่มในการทำนายดวงของประจำของแต่ละราศีกิ่งฟ้าต้องกราบขอบพระคุณก่อนเลยนะคะ เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามกิ่งฟ้าทั้ง Channel ใน YouTube Subscribe ตอนนี้ก็เป็น Subscriber ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวกๆนะคะ แล้วก็ ใน Facebook ตอนนี้ก็ เก้าพัน บวกๆ ขอขอบขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะ เพราะว่า กิ่งฟ้าทำด้วยการเริ่มจากแบบไม่มีอะไรจริงๆ คือเริ่มจากศูนย์นะคะ ยันมาถึงตรงนี้ได้กิ่งฟ้ามองว่าอาจจะใช้เวลาเป็นปีก็จริง แต่กิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นความสุขที่กิ่งฟ้าได้ทำการกุศลให้กับทุกท่าน ซึ่งถ้ากิ่งฟ้าพูดผิดประการใดอาจจะพูดเร็วเกินไปนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าเป็นคนติดการพูดเร็วจากภาษาอังกฤษนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าก็อาจจะพูดภาษาไทยผิดอักขระบ้าง หรือใช้คำพูดที่สลับไปสลับมา หรือว่าทำให้คุณอาจจะเข้าใจไม่ไม่ทั้งหมดนะคะ ในคลิปต่างๆที่กิ่งฟ้าทำประจำทุกเดือนหรือทุกสัปดาห์กิ่งฟ้าต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆในการทำคลิปนี้นะคะ มีเจตนาดีๆนะคะ ในการให้ทุกท่าน เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่ได้พร้อมในการปรึกษาดวงชะตากับกิ่งฟ้า กิ่งฟ้าเลยมองว่าเนี่ยคือช่องทางที่ดีนะคะ ในการเผยแพร่ดูดวงการกุศล เพราะว่าทุกท่านจะได้ดูเป็นไกด์ไลน์หรือแนวทางนะคะ ว่าท่านต้องระมัดระวังนะคะ อะไรบ้างในประจำเดือนหรือประจำสัปดาห์นั่นเองนะคะ เพราะบางทีบางครั้งถ้ากิ่งฟ้าเตือนว่าอ่ะคุณต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องอารมณ์นะคะ หรือคนรอบข้างนะคะ ก็ต้องเตือนตัวเองหรือมาระมัดระวังด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงชะตา ถึงแม้ในบนโลกนี้จะไม่มีเหตุบังเอิญบนโลกนะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่ายังไงก็ตามแต่คุณเองหรือคนที่มาดูกิ่งฟ้าเนี่ยทุกท่านที่มองกิ่งฟ้าหรือดูกิ่งฟ้าอยู่นะตอนนี้และได้ยินเสียงและมือของกิ่งฟ้าเนี่ยคือท่านเป็นคนกำหนดดวงชะตาของตัวท่านเองไม่ใช่ใครอื่นไม่ใช่ ใครทั้งนั้นก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือตัวเราเป็นคนกำหนดนะคะว่าจะให้มันดีจะให้มันร้ายหรือจะให้มันเป็นไปตามดวงนะคะอ่าฉะนั้นถ้าอะไรที่ไม่ดีระมัดระวังแล้วก็หมั่นสวดมนต์หมั่นทำบุญถ้าเราเป็นพุทธเป็นชาวพุทธนะคะหรือว่าหมั่นทำบุญทำทานต่างๆนะคะคุณจะเป็นศาสนาอื่นก็ตามนะคะอ่าแล้วถ้าดวงรู้สึกมันดีอยู่แล้วเราก็อย่าไปเหลิงหรือว่าอย่าไปเตลิดว่าเฮ้ยดวงฉันดีฉันจะต้องดีตลอดคือทุกอย่างมันมีเวลาของมันมีทั้งดีและไม่ดีเหมือนหยินหยางคือขาวและดำฉะนั้นแปลว่าอะไรชีวิตสามารถขึ้นสุดได้สามารถลงสุดได้เราต้องอยู่บนความพอดีมีสตินะคะไม่ดีใจมากเกินไปไม่ทุกข์มากเกินไปอยู่บนความพอดีคือพอใจในสิ่งที่ตนมีหรือเพียงพอในสิ่งที่เรามีนั่นเองนะคะ เอ่อฉะนั้น กิ่งฟ้าอยากให้มองคลิปของกิ่งฟ้าเป็นเพียงแนวทางแต่เพียงเท่านั้นอย่าดูแล้วงมงายจะต้องเกิดแบบนี้จะต้องเป็นแบบนี้แล้วกิ่งฟ้าทำนายโดยกว้างฉะนั้นมันจะตรงทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าทุกคนเกิดต่างวาระกันต่างเอ่อต่างราศีต่างวันเกิดต่างเวลาตกฟากวันเดือนปีเกิดยังต่างกันนะคะหรือว่าเกิดสถานที่ต่างประเทศอยู่ในจังหวัดอื่นจังหวัดต่างๆที่มันต่างกัน time zone ต่างกันก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านดวงจะไม่เหมือนกันแต่ละคนอยู่แล้วแต่การทำนายเนี่ยเป็นการทำนายโดยกว้างฉะนั้น กิ่งฟ้าเลยบอกว่าต้องดูเป็นแนวทางเพียงพอนะคะถ้าท่านใดอยากปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวกับกิ่งฟ้าซึ่งกิ่งฟ้ามีค่าครูในการแบ่งส่วนทำบุญอยู่แล้วนะคะถ้าคุณติดตามใน Facebook ส่วนตัวของกิ่งฟ้าสามารถไปดูได้เลยว่ากิ่งฟ้าจะทำบุญเป็นประจำซึ่งจะแบ่งส่วนค่าครูเนี่ยทำให้กับทุกเจ้ากรรมนายเวรที่มาปรึกษาดวงชะตากับกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะเปลี่ยนเบอร์มงคลที่กิ่งฟ้าทำมาทั้งหมด เจ็ดแปด ปีเมื่อก่อนกิ่งฟ้ามีเพจชื่อว่ากิ่งฟ้านัมเบอร์นะคะคือนานมากแล้วนะคะซึ่งกิ่งฟ้าทำมาจริงๆ เจ็ดถึงแปด ปีนะคะซึ่งประสบการณ์ในการทำนายเบอร์ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องการทำนายดวงถ้าใครอยากปรึกษานะคะก็สามารถติดต่อทางไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะคะซึ่งสามารถสอบถามค่าครูกันได้ถ้าสมมติว่าค่าครูกิ่งฟ้าอาจจะสูงไปสำหรับท่านสามารถดูใน YouTube ของกิ่งฟ้าได้เลยหรือว่าในไลฟ์นะคะใน Facebook ส่วนตัวของกิ่งฟ้าซึ่ง follow กันได้เลยไม่ว่ากันนะคะแล้วก็ ถ้าท่านใดอยากเปลี่ยนชื่อจริงนะคะชื่อเล่นนะคะก็สามารถมาปรึกษากับกิ่งฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงเดี๋ยวอนาคตกิ่งฟ้าก็จะนำการทำนายดวงต่างๆหรือการเสริมดวงต่างๆเข้ามาสอดแทรกให้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะซึ่งมันเป็นกิมมิคของกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องต้องบอกเลยว่ามันเป็นเดือนที่ กิ่งฟ้าว่ามันจะเป็นเกือบสิ้นปีและเราดำเนินมาครึ่งเกินครึ่งทางและฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้ทุกท่านคิดว่ามันอีกนิดเดียวก็ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับคนที่ทุกข์นะคะก็ เอ่ออยากให้พยายามมองโลกในแง่ดีนะคะ พยายามก้าวผ่านไปให้ได้นะคะ คือเดี๋ยวมันก็เช้าวันรุ่งขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันก็วันไหวแล้ว เดี๋ยวมันก็วันวันวันถัดไปและมันไม่มีวันเก่าๆ มันมีแต่วันใหม่ๆ เรามองไปข้างหน้ามองขึ้นฟ้าเราอย่ามองแต่ลงดินอย่างเดียวนะคะ ก็เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติให้มันคิดดีขึ้น คิดบวกมากขึ้นนะคะ จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตแล้วอย่างมีความสุขได้นั่นเองนะคะ ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ล้มอยู่พยายามลุกขึ้นมานะคะ แล้วใครที่เห็นคนอื่นล้มอย่าไปเหยียบซ้ำหรือซ้ำเติมคนอื่นเขานะคะ มันเป็นบาปมันไม่ใช่เรื่องดีนะคะ เอ่อ เรื่องส่วนเรื่องความรักกิ่งฟ้าอยากย้ำทุกท่านเป็นประจำว่าความรักเนี่ยถึงแม้จะไม่มีการแบ่งแยกเรื่องเพศเรื่องอะไรก็ตามแต่ เอ่อ ชาวสีรุ้งกิ่งฟ้าก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารักมากเลยนะคะ เพราะคนเราไม่ควรจะแบ่งแยกกันเรื่องความรักว่าจะต้องเป็นเพศนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือเราเป็นคนดี เราไม่ผิดศีลข้อสาม คือไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย อ่า เพศเดียวกัน รักเพศเดียวกัน อย่าผิดศีลข้อสาม คือมันอยู่ที่การปฏิบัติของแต่ละคน มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องเพศ เรื่องฐานะ เรื่อง เรื่องความเป็นคนดีค่ะ ฉะนั้นคิดดีทำดีแล้วเป็นคนดีนะคะ จะเขียนอะไรจะพูดอะไรคิดก่อนที่จะพูดนะคะ มีสติก่อนที่จะพิมพ์ลงไปนะคะ ก่อนที่จะส่งเซนส์ลงไปนะคะ ฉะนั้น เอ่อ อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ความคิด อยู่ที่ สติของเรา สติปัญญาด้วยในการ ดำเนินชีวิตนะคะ อย่ามองทุกอย่างเป็นความทุกข์ อย่ามองทุกอย่างเป็นความเครียด บางทีบางครั้งคนอื่นเขาลำบากกว่าเราเขายังสู้เลยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ใช้คำนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ฉะนั้นสู้ๆค่ะทุกท่าน กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านจริงๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูดวงประจำเดือนกันยายนทั้งหมด สิบสอง ราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เรามาดูดวงของท่านกันเลยดีกว่านะคะ ว่าดวงประจำเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็อย่างเช่นเคยนะคะ กิ่งฟ้าจะใช้ไพ่พระพิฆเนศหรือปู่พิฆเนศนะคะ ที่กิ่งฟ้าเป็นอาจารย์สอนอยู่นะคะ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาเรียนกันได้นะคะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะใช้ไพ่อันนี้นะคะ ในการเปิดดวงว่าท่านต้องการจะบอกหรือกล่าวอะไรก่อนที่จะไปดูดวงเจาะลึกเนาะ อ่าไพ่ขึ้นคำว่า personal transformation นะคะ คำนี้เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าหมายเลข สามสิบห้า ก็ในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะฉับพลัน หรือว่าจริงๆคุณอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือมีอาจจะมีการเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ในเชิงที่ขยายกิจการมากขึ้น ทำอะไรมากกว่าเดิมนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ การย้ายตำแหน่ง การย้ายที่ทำงานนะคะ หรือว่าทำงานอาจจะได้รับความมอบหมายที่เยอะมากขึ้นมากขึ้นนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาในเดือนนี้จริงๆแล้วดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะการที่ import export หรือเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆนะคะ อาชีพใครที่อาจจะต้องอยู่เมืองไทยบ้างนะคะ ไปต่างประเทศบ้างนะคะ สลับไปสลับมากิ่งฟ้ามองว่าในเดือนนี้ค่อนข้างรุ่งนะคะ หรือว่าได้เสียงตอบรับหรือว่าคนเมตตาคุณค่อนข้างเยอะนะคะ แต่แปลได้เหมือนกันว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณจำเป็นจะต้อง สวดมนต์เยอะหน่อยนะคะ หรือว่าจะต้อง นั่งสมาธิเป็นประจำหน่อยนะคะ เพราะว่ามันแปลได้เหมือนกันว่าอารมณ์ของคุณอาจจะแปรปรวนนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าหงุดหงิดใจนะคะ อาจจะเป็นด้วยว่างานมันเป็นหรือว่าเป็นดวงที่คุณจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะเจาะลึกให้อีกทีนึงเนาะ แต่จากที่เห็นเนี่ยไพ่ก็ขึ้นไปในทางที่ดีนะคะ แต่ก็บางคนเนี่ยรู้สึกว่าก็กลัวที่จะโดนโยกย้ายงานหรือว่าย้ายไปอยู่คนละจังหวัดก็ดีนะคะ ฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นแง่ไม่ดีเนาะ แต่กิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณได้พัฒนาประสบการณ์คุณมากขึ้น หรือว่าได้รับอะไรดีๆกลับคืนมานั่นเองนะคะ หรือว่าในเดือนนี้คุณอาจจะได้รับงานนะคะ แต่เป็นงานที่อาจจะค่อนข้างไกลจากบ้านคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าจะต้องไปเช่าที่อยู่อยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย หรือไปทำงานต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็ ก็แปลเป็นไปเป็นประมาณนี้เนาะ อืม แล้วก็ถ้าเสริมเข้าไปนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ใครทำงานที่ไม่อยู่นิ่งกับที่เนี่ย กิ่งฟ้ามองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับงานเพิ่มเติมในช่วงนี้ หมายถึงว่าถ้าใครทำงานประจำอยู่แล้ว อาจจะมีงานเสริมเข้ามาก็ดี กิ่งฟ้ามองว่ามันสามารถขยายกิจการได้นะ หรือทำอาชีพที่จะเสริมเข้ามาในเดือนนี้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการงานของคุณกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไร ค่ะ เดี๋ยวกิ่งฟ้าขออนุญาตกรีดไพ่ก่อนนะคะ สำหรับเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพของคุณนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องการงานของท่านกันเลยดีกว่านะคะ อืม ในเดือนนี้นะคะ ก็คือมันเป็นเดือนที่กิ่งฟ้าบอกแล้วตั้งแต่ต้นว่ามีโอกาสที่จะโยกย้ายงานหรือเปลี่ยนแปลงงานนะคะ หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างฉับพลันในเรื่องการงานของคุณ แต่ถ้าคุณทำงาน อ่า งานประจำอยู่แล้ว คุณมีโอกาสที่จะทำงานอาชีพเสริมเข้ามานะคะ แล้วประสบความสำเร็จซะด้วยสิ ดีซะด้วยสินะคะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะ อ่า ขยายกิจการเพิ่มเติมนะคะ แต่ระมัดระวังหน่อยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันเป็นความวุ่นวายตั้งแต่ต้นอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยมันย่อมเกิดความวุ่นวายอย่างแน่นอนนะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่าเป็นความวุ่นวายที่ เอ่อ มันจะทำแล้วคุณ เอ่อ มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ว่าไพ่มันขึ้นดีนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วดีไหม เปลี่ยนแปลงแล้วดีค่ะ แต่ระมัดระวังเรื่องอารมณ์คุณหน่อยนะคะ อาจจะมีเหตุทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้างนะคะ หรือว่ามีเหตุ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่เข้าขา เอ่อ เหมือนเราไปพูดจาไม่ถูกใจหรือเขาพูดจาไม่ถูกใจคุณนะคะ อ่าก็เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือเป็นหัวหน้างานก็ตามนะคะ หรือแม้กระทั่งลูกน้องเราเองนั่นแหละนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่าทำให้เรา เอ่อ ขุ่นเคืองจิตใจนะคะ เอ่อ แล้วก็กิ่งฟ้าบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นงานค่อนข้างวิ่งเข้าชนเยอะ ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่รู้จะจิบหยิบจับงานอันไหนก่อนดีนะคะ ฉะนั้น เอ่อ วางแผนดีๆนะคะในการทำงานของคุณ ในเดือนนี้เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าคนที่ทำสองอาชีพขึ้นไปเนี่ยได้เปรียบนะคะหรือว่าได้รับอะไรที่ดีๆกลับมานะคะคืออาจจะทำงานประจำอีกงานหนึ่งอาจจะตอนเย็นอาจจะค้าขายนะคะขายเสื้อผ้าขายอะไรก็ตามแต่ในเดือนนี้ดีกิ่งฟ้ามองเลยว่าใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่อง import export เดินทางไปต่างประเทศต่างภาษาในเดือนนี้ดีมากนะคะและรวมถึงพวกทำงานที่อาจจะ import นะคะของแล้วมาขายในออนไลน์นะคะในสื่อออนไลน์กิ่งฟ้ามองว่าดีนะคะแล้วก็ถ้าทำเพิ่มเติมอย่างเช่นบางคนขายเสื้อผ้าอยู่แล้วอยากขายเครื่องประดับตกแต่งเพิ่มเติมกิ่งฟ้ามองว่าดีด้วยเช่นกันนะคะถ้าเป็นงานพวกข้าราชการต่างๆนะคะในเดือนนี้เป็นอย่างไรหรืองานแบบทั่วๆไปกิ่งฟ้ามองว่าโอเคเนี่ยไพ่ขึ้นแบบการเปลี่ยนแปลงทุกอันเลยนะกิ่งฟ้าค่อนข้างแปลกใจก็เลยไพ่ก็เลยขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าได้รับความมอบหมายที่เพิ่มเติมกว่าเดิม เงินเดือนเพิ่มไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสได้หน้าที่การงานที่ได้รับความมอบหมายหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเองค่ะกิ่งฟ้ามองว่าดีบางคนที่ทำงานเป็นชั่วคราวก็มีโอกาสบรรจุนั่นเองนะคะกิ่งฟ้ามองว่า คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีละกันเราอย่าคิดว่าไอการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ร้ายนะคะฉะนั้นทุกคนค่ะมันต้องมีจังหวะที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นย่อมดีถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ดีขึ้นเราก็แค่ คิดในแง่ดีว่าเอ้ยสักวันมันต้องเป็นวันของเรานะคะเราอย่าไปท้อถอยกับมันนะคะหรือรู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากทำอะไรเลยอยากจะนอนแผ่อย่างเดียวนะคะเพราะว่าในเดือนนี้มันอยู่นิ่งไม่ได้มันต้องขยับตัวเองหรือว่าจะต้องขยับเขยื้อนไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องการเงินกันเลยดีกว่าค่ะการเงินของท่านนะคะว่าเป็นอย่างไรในเดือนนี้ การเงินของท่านนะคะในเดือนนี้ก็กิ่งฟ้าให้เรามาระวังนะคะ การเงินที่ค่อนข้างจะรั่วไหลนะคะมีเหตุต้องใช้ตังออกไปเยอะนะคะหรือว่าหมดเงินไปกับ คนที่เป็นผู้หญิงก็ดีนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าให้เรามาระวังเพิ่มเติมระวังโดนโกงโดนหักหลังนะคะหรือคนคิดไม่ดีกับเราคิดจะร่วมหุ้นกับใครก็ตามแต่ดูดีๆนะคะอย่าไว้ใจใครมากอย่าใช้แค่เพียงสัญญาใจใช้สัญญาที่เป็นสัญญาแบบตามถูกกฎหมายที่ถูกต้องนะคะจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาถึงมีปัญหาก็สามารถที่จะนำตรงหลักฐานตรงนี้ไปฟ้องร้องกันได้นะคะแต่กิ่งฟ้ามองว่าในเดือนนี้เนี่ยเออมันยังขึ้นอย่างเงี้ยกับดักมันแปลว่ามีคนหวังไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณหรือว่ามีคนมาหยิบยืมคุณแล้วไม่คืนคุณนะคะหรือว่าติดหนี้ติดสินคุณนะคะว่าไม่เป็นตามสัญญาฉะนั้นกิ่งฟ้าบอกให้ทำใจนิดนึงด้วยละกันนะคะจากเหตุการณ์กิ่งฟ้ามองว่าการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันเนี่ยให้คุณท่องเป็นคาถาพระมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะไปหาในเน็ตเอานะคะไปพิมพ์ Google เอาเลยง่ายๆนะคะไม่ต้องถามกิ่งฟ้าไปพิมพ์ Google เขียนว่าพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะคะก็จะท่องอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะคะกิ่งฟ้าท่องบทนี้มาแบบโอ้นานมากอะหลายปีมากจริงๆตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะค่ะเออมันเป็นคาถาที่มันจะช่วยเรื่องอ่าความใจเย็นด้วยหนึ่งอย่างแล้วก็เขาเรียกเขาเขาเขามีความเชื่อว่าทำให้คนตาบอดมองเห็นหรืออ่านหนังสือออกอะค่ะอันนี้มันเป็นที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่าอันนี้ทำให้เสริมสติปัญญาเรายิ่งขึ้น หรือว่าทำให้เราเข้าใจอะไรค่อนข้างเร็วยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าทำให้คนรอบข้างเนี่ยก็คือเอ็นดูเราด้วยนะคะ เป็นเมตตามหานิยมได้ด้วยนะคะ กิ่งฟ้ามองว่าการสวดมนต์ไม่มีอะไรเสียหาย มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น ฉะนั้นสวดไปเถอะนะคะ ในการสวดมนต์อย่าลืมอาราธนาศีลห้านะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการแผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเราท่องบทนี้เนี่ยมันจะราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าสักแต่ท่องแต่เรื่องที่กิ่งฟ้าบอกคือคาถามงคลพระเจ้าก็อย่างเดียวเลยไม่ได้นะคะ ท่องบทอื่นๆด้วยนะคะ แต่อันนี้คือการเสริมเข้าไปนะคะคาถามงกุฎพระเจ้าจะทำให้ราบรื่นหรือราบเรียบยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะอืม เรามาดูเรื่องความรัก สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดในเดือนนี้เนี่ยอู้ไพ่ขึ้นดีนะเนี่ย คือไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสที่จะมีครอบครัวกันเลยทีเดียว หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นแฟนกันนะคะ ถ้าคุณมีคนที่คุยอยู่แล้วนะคะ ก็คือเอ่อมีโอกาสที่เขาจะขอคุณเป็นแฟน หรือว่ามีโอกาสที่จะตกลงปรงใจนะคะ ตั้งแต่ดูมาหลายราศี มีราศีนี้แหละที่ถ้าคนโสดก็มีโอกาสจะสละโสดอยู่เหมือนกันนะคะ มีโอกาสมีแฟน in relationship หรือถึงขั้นแต่งงานไปเลยนะคะ แต่ในเดือนนี้ก็แปลได้เหมือนกันว่าใครที่ยังอาจจะยังไม่มีใครคุยด้วย ก็คือมีโอกาสที่จะมีคนคุยด้วยเหลือเนื้อหอมเป็นพิเศษนะคะ เพราะไพ่ขึ้น The Star ทีเดียวนะคะ แปลว่าคุณเป็นคล้ายๆว่าดาวประดับฟ้าเลยทีเดียวนะคะ ก็มีคนให้ความสนใจคุณ หรือถ้าคุณเข้าไปจีบหรือไปคุยกับใครก็ มีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์ต่อนั่นเอง แต่ก็ต้องดูดีๆด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ มีคุณผู้ชายเข้ามาคุยด้วยเนี่ยกิ่งฟ้ามองก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ ว่าเช็คดูดีๆก่อนว่าเขาเจ้าชู้ไหมนะคะหรือว่ามีคนที่เขาคุยอยู่แล้วด้วยไหมนะคะ แต่ก็มีสิทธิ์ค่ะทุกคนเป็นโสดนะคะ มีสิทธิ์คุยกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าเป็นมีแฟนแล้วก็อันนี้ก็จะผิดศีลนะคะ ก็อย่าทำเนาะ ฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคนคนที่เป็นคนโสดนะคะเรามาดูสำหรับคนที่มีคู่กันเลยดีกว่านะคะ in relationship นะคะว่าเป็นอย่างไร ในเดือนนี้ก็เรามาระวังนะคะ เรื่องการทะเลาะกันถึงขั้นที่จะแยกย้ายกันอยู่เลยทีเดียวนะคะ คนโสดมีโอกาสสละโสด แต่คนคนที่มีแฟนอยู่แล้วในเดือนนี้เนี่ยมัน เหมือนก็เหมือนต่างคนต่างไม่เห็นหัวซึ่งกันและกันอะไม่เห็นจิตใจซึ่งกันและกัน คือเหมือนคำสิ่งต่างๆข้ามหน้าข้ามตานะคะทำให้รู้สึกว่าเป็นวิญญาณกันเลยทีเดียว เหมือนคล้ายๆว่าฉันไม่มีตัวตนอยู่หรอ หรือว่าเอ่อคุณจะทำอะไรคุณก็ทำหรอ โดยที่บางสิ่งบางอย่างเอ่อบอกฉันบ้างก็ได้ หรือว่าเอ่อเอ่อเรียกว่า ไม่ปิดบังซึ่งกันและกัน แต่บางทีบางครั้งบางคนเนี่ยไปไหนมาไหนก็ไม่ยอมบอกนะคะ แต่สำหรับบางคนเขาก็โอเคกับสิ่งตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องส่วนตัว แต่กิ่งฟ้ามองว่าถ้าเราเป็นแฟนกันก็ต้องมีการทักเอ่อเช้าเย็นบ้างนะคะ ว่าเออเป็นยังไงบ้างในกรณีที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าอยู่ด้วยกันเห็นหน้าเห็นตามันก็โอเค แต่ในเดือนนี้มีโอกาสทะเลาะกันนะคะ หรือว่าอยู่ดีก็เงียบเฉยแล้วก็เลิกกันไปเลยนะคะ ฉะนั้นกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงเพราะไพ่ยังขึ้นว่ามีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อ หรือว่ารู้สึกว่าอยากก้าวก้าวไปหาคนอื่น หรือว่าอยากเริ่ม การคบกับคนอื่นหรือว่าอยากเริ่มต้นชีวิตตัวคุณเองใหม่นะคะฉะนั้นในเดือนนี้ก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎอืมสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกิ่งฟ้ามองว่ารักกันดีน่ารักมากเลยค่ะไพ่อันนี้ขึ้นดีมากปกติดีค่ะสำหรับคนที่แต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสแล้วนะคะก็ถือว่ามีความหนุ่งหนิงมีความน่ารักนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหางอนกันเล็กน้อยนะคะแต่ก็สามารถไกล่เกลี่ยกันได้ค่ะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่หรืออะไรก็ตามแต่นะคะการที่เราคุยกันอย่างมีเหตุผลนะคะหรือว่ากิ่งฟ้าย้ำเสมอว่าถ้าจะทะเลาะกันทะเลาะกันอย่างมีศีลหน่อยนะคะคือมีเหตุผลไม่ใช่ทะเลาะกันเหมือนเด็กหรือว่าใช้ความรุนแรงหรือใช้คำวาจาหยาบคายนะคะไม่ฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนบาดแผลหรือว่าเป็นแก้วที่ร้าวแล้วไม่สามารถต่อติดกันได้นะคะทุกคนก็จะมีแผลใจซึ่งกันและกันใช่ว่าการที่เราพูดคำหยาบออกไปอีกอีกฝ่ายดูเหมือนเฉยๆไม่พูดอะไรกลับมาไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกนะคะคนฟังมันรู้สึกค่ะแล้วก็คนพูดบางทีก็พูดแล้วก็จำไม่ได้ว่าตัวเองพูดอะไรออกไปฉะนั้นกิ่งฟ้าก็มองว่าไอ้สิ่งเหล่านี้กิ่งฟ้าก็ผ่านมาแล้วแหละก็เลยคิดว่ามันสามารถที่จะบอกหรือกล่าวบอกทุกคนได้บ้างนะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์ไม่ได้เรียกว่าการสอนเรียกว่าการแชร์ประสบการณ์ดีกว่าว่าเอออย่าทำแบบนั้นเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเออถ้าเราเจอคนที่ใช่แล้วก็พยายามถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันหรือว่าต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าเราต้องรู้ใจเขารู้ใจเราด้วยนะคะเพื่อให้คบกันอย่างราบรื่นนะคะสุขภาพค่ะ ในเดือนนี้ต้องพักผ่อนให้เยอะหน่อยนะคุณเพราะว่ามีโอกาสถึงแบบเหนื่อยหนักเหมือนกันนะคะฉะนั้นไปทำบุญแก้เคล็ดหน่อยไปทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องเลือดนะคะบริจาคเลือดก็ดีหรือว่าไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอ่าหัวใจเรื่องเลือดต่างๆนะคะหรือว่าคนที่ผู้ป่วยเป็นพวกโรคโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะเราก็สามารถโอนเงินไปช่วยเหลือเขาได้เนาะแต่ก็อย่าลืมดูนะคะว่าไอ้ตรงนี้ไว้ใจได้ไหมไม่ใช่ว่าโอนเงินไปแล้วเป็นพวกมิจฉาชีพเนาะแล้วไพ่ก็ขึ้นแบบนี้ขึ้นมาว่าคุณจะทำงานเหนื่อยหนักหรือรู้สึกเครียดนะคะรู้สึกว่าเก็บความรู้สึกไว้ค่อนข้างเยอะไม่รู้จะไประบายกับใครหรือระบายแล้วก็ยังไม่สุดสักทีนะคะแล้วก็ไพ่ก็ขึ้นว่าเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอถึงคุณนอนตอนกลางคืนก็รู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะในหัวอาจจะยังคิดนะคะเรื่องงานอยู่หรือเรื่องส่วนตัวต่างๆอยู่นะคะแล้วก็เรามาระวังว่าจะต้องใช้เงินไปกับการรักษาตัวนะคะอืมฉะนั้นรักษาสุขภาพคุณดีๆหน่อยนะคะเพราะว่าเดือนนี้คุณรู้สึกว่าร่างกายจะอ่อนเพลียหรืออ่อนล้าถึงขั้นป่วยไม่สบายถึงเข้าขั้นโรงพยาบาลได้เลยเนาะเรามาระวังกันหน่อย อืมโอเครวมถึงเรามาดูวิธีการทำบุญเพิ่มเติมเข้าไปนะคะว่าควรจะทำบุญกับอะไรดีนะคะ การทำบุญ นอกจากทำบุญบริจาคเลือดก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะตามที่กิ่งฟ้าได้กล่าวไว้เลยนะคะก็ไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องเลือดต่างๆนะคะสถาบันโรคหัวใจหรือว่า ไปที่โรงพยาบาลสงฆ์นะคะมันจะเขียนว่าบำรุงโลหิตหรือว่าถวายพวกยาให้กับพระสงฆ์สามเณรนะคะ หรือว่าเป็นให้พวกเขาเรียกว่ายาสามัญประจำบ้านอย่างเงี้ยให้กับทางโรงเรียนก็ดีนะคะฉะนั้นทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องยาเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องเลือดนะคะในเดือนนี้เนี่ยจะเสริมเรื่องการ สิ่งต่างๆให้ราบรื่นสำหรับตัวคุณประจำเดือนนี้นะคะ เอ่อแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ อย่าลืมที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิเนาะส่วนเรื่องบทสวดมนต์เนี่ยกิ่งฟ้าก็ได้สอดแทรกไปแล้วว่าให้ท่องเป็นพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็อย่าลืมท่องบทอื่นๆเข้าไปด้วยเสริมแทรกเข้าไปนะคะ ก็อย่างเช่นอิติปิโสเท่ากับอายุเขาเรียกว่าเกินอายุค่ะมาหนึ่งจบเนาะ ให้ไปท่องอิติปิโสเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะในจิตฟ้ากิ่งฟ้าบอกให้ให้ให้บอกแบบนี้นะคะฉะนั้นไปท่องทั้งอิติปิโสเพิ่มเติมเข้าไปก็คือให้เกินอายุสมมติคุณอายุยี่สิบนะคะก็ท่องยี่สิบเอ็ดจบนะคะหรือว่าจะท่องแบบ ไร้จุดหมายก็คือท่องได้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างกิ่งฟ้าอย่างกระถางพระมงกุฎพระเจ้านะกิ่งฟ้าว่างเมื่อไหร่กิ่งฟ้าก็จะท่องคือก็อิติปิโสวิเศษมันคือเราต้องท่องจำก่อนหรือว่าเราต้องจำไปก่อนแล้วก็ ระหว่างเดินทางไปนู่นไปนี่หรือว่ารู้สึกเราจิตฟุ้งซ่านเอาคาถามงกุฎพระเจ้าแทรกเข้าไปได้เลยหรืออิติปิโสแทรกเข้าไปได้เลยนะคะหรือบางคนเนี่ยถ้ามีเวลาให้ท่องอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบนะคะจะทำให้ชีวิตคุณราบรื่นหรือราบเรียบนะคะเราสามารถอธิษฐานจิตขอพรได้หนึ่งอย่างที่ไม่เกินกรรมแล้วก็ กิ่งฟ้ามองว่า ให้ไปทำตรงส่วนเหล่านี้คือการสวดมนต์เนี่ยถ้าคุณเป็นคนพุทธนะคะทำไปเถอะนะคะถ้าคุณเป็นคนศาสนาคริสต์ก็เป็นการบริจาคเงินทำต่างๆนะคะจะได้ไม่เกินเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนาะเพราะว่าแต่กิ่งฟ้าจะสอดแทรกเรื่องการสวดมนต์อยู่แล้วเป็นประจำกิ่งฟ้ามองว่าสิ่งเหล่านี้คือสำคัญสำหรับคนพุทธถ้าเรานับถือพวกเทพต่างๆไม่ว่ากันแต่ต้องไหว้พระก่อนต้องเอาพระพุทธเจ้าเหนือหัวคุณเป็นคน original เป็นคนพุทธ ก็ต้องพุทธก่อนแล้วค่อยไปพราหมณ์ฮินดูไม่ใช่พราหมณ์ฮินดูแล้วมาพุทธนะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าก็นับถือพระพิฆเนศมากแต่กิ่งฟ้าสวดมนต์ค่ะกิ่งฟ้าทำเกี่ยวกับ ศาสนาที่เรากำเนิดมาก่อนที่จะไป ไปไหว้ศาสนาอีกศาสนารองลงมานะคะฉะนั้นเราเคารพกันหมดค่ะแต่แค่ว่าต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะอย่างถ้าสังเกตเนี่ย พระพิฆเนศที่ตอนนั้นถ้าคุณดูกิ่งฟ้าเป็นประจำย้อนไปดูคลิปเก่าก็ได้พระพิฆเนศของกิ่งฟ้าจะอยู่ด้านหลังที่กิ่งฟ้านั่งอยู่ตรงนี้แหละแต่ข้างบนจะเป็นพระอยู่ข้างบนหัวพระพิฆเนศในรูปที่กิ่งฟ้าได้มานะคะแล้วก็เป็นองค์พระพิฆเนศกำลังยืนอยู่เป็นปางยืนนะคะอ่ะฉะนั้นแปลว่าอะไรพระพิฆเนศยังมีพระอยู่เหนือหัวเลยฉะนั้นเราเป็นคนไทยเราเอาพุทธก่อนนะคะจริงๆพระพิฆเนศเนี่ยมันเป็นจินตนาการของคนวาดนะคะก็คือไม่ผิดไม่มีถูกนะคะแล้วแต่เราคิดยังไงเนาะอ่ะฉะนั้นแปลว่าอะไรก็คือเราพยายามคิดบวกทำบวกพูดบวกนะคะแล้วก็ สิ่งอะไรที่แย่ๆให้ขจัดออกไปให้คลายออกไปให้เลิกคิดบ้างนะคะปล่อยวางบ้างพยายามปล่อยวางให้ได้ถ้าทำไม่ได้พยายามนั่งสมาธิสวดมนต์ให้จิตเรานิ่งยิ่งขึ้นทำให้เรามีสติสัมปชัญสัมปชัญญะสัมปชัญญะนะคะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะนั้นกิ่งฟ้าขอฝากไว้แค่นี้สำหรับเดือนนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ